นักเรียนคนไหนสามารถตอบคำถามครูได้ก่อน ครูจะให้กลับบ้านค่ะ
เนี่ยชิบหายแล้วไงอะ
แต่ถ้าตอบไม่ได้ ครูจะปล่อยเลทค่ะอีนี่เรื่องมากมาก
ว่าอีนี่เรื่องมากมาก
รำคาญ
รำคาญ
ครูตอบได้ไหมเนี่ยมากเลยทำยังดีมาก
ใครเป็นคนโยนปากกามา
อ๋อผมเองครับ
กล้าดียังไง
สวัสดีครับครู
เดี๋ยวค่ะใครอนุญาตให้ออกไป
อ๋อ ผมก็ตอบคำถามครูแล้วไงครับผมก็ได้กลับสิครับ
Yeah. I left all the doors unlocked and you said you're on your way.
ค่ะผู้ตายโดนใบพัดเรือแน่นอนค่ะ
ถ้าแผลที่ขาโดนใบพัดเรือจริงแสดงว่าน่าจะมี DNA ของผู้ตายตกอยู่ตรงใบพัดเรือนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิคะ
ทางเราจะรีบตรวจสอบทันทีเลยนะครับ
ขอโทษนะคะ ขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
เชิญครับ
ทนายคะ ล่าสุดตำรวจได้ทำการสอบสวนเรือเกิดเหตุของผู้ตายค่ะ ปรากฏว่าใบพัดเรือได้หลุดจมน้ำหายไปแล้วค่ะ
Mount Everest ain't got shit on me.
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะลูกนะบ๊ายบายค่ะแม่รักลูกนะหนูก็รักแม่ค่ะ ลูกแม่ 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 ฟื้นสิฟื้นลูกแม่
มึงใช่ไหม
ขับรถยังไงฮะดิฉันจะแจ้งความให้มึงเข้าคุกไปเลย
ผมขอโทษอย่าผมเข้าคุกเลยนะครับผมขอโทษจริงๆครับผมขอโทษจริงๆ ไม่
ลูกแม่
ผมขอจ่ายเงิน30 ล้านบาทแทนชีวิตลูกคุณแม่ได้ไหมครับ
อุ้ยอ่ะ30 ล้านเหรอ นี่อ่ะเฮ้ยโอ้ย
โอ้โห
หอมหวานมาแล้วจ้า
เอาแล้วศพลูกคุณแม่ล่ะครับ
เดี๋ยวคงฟื้นแหละ มาติกะโต
เมื่อโทรศัพท์ตกน้ำ
โทรศัพท์ฉันโทรศัพท์มันตกน้ำทำไงคะทำไง
เพื่อนสนิทตกน้ำ
ตกไปไหนเพื่อนหนูตกน้ำค่ะเพื่อนหนูตกน้ำค่ะมาช่วยหน่อยค่ะ ออกมาสิเพื่อนจับมือฉันไว้จับมือฉันออกมาออกมา ในน้ำมีกู้ภัยไหมคะขึ้นมาสิขึ้นมานางเงือกอยู่นะ สวย เพื่อนออกมาสิเพื่อนอธิษฐานนะทุกคน
แตงกวาระโหแตงกวา
ระโหจะออกมาระไข่กระหอแตงกวาอยู่นะ
เจอแตงกวาปะ
เมื่อแม่กูออกไปซื้อของ แม่จะไปข้างนอกเอาอะไรไหม ไม่เอาค่ะ
โอ้ยคนเยอะจริงๆเลย เอ๊ะ
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
หยุดนะ ฉีดเลยนักหนาโอ้ยอยากตายหรือไง
โอ้ยหิวแล้วเนี่ยรู้แล้วอ่ะกินนี่สิ
โอ้ โห คืออะไรเนี่ย
เมื่อกี้คืออะไรอะ
เฮ้ย
โอ้
เย้ ไม่ว่าจะมูดไหน ความมันความฟันก็สนุกขึ้นได้ ด้วย Pringles ก็เพราะว่าสงกรานต์นี้มาสาดความสนุกให้ joy สุดๆกับ Pringles มาเลย
เมื่อหนังจบแล้ว
คุณครับ โรงหนังปิดแล้วครับ
มันยังไม่จบหรอกค่ะ มันยังมีอีกค่ะ ปล่อยเนื้อหนูเชื่อว่ายังมีอีกค่ะปล่อยค่ะปล่อยเนื้อหนูจะดูต่อ